โอเควันนี้เดี๋ยวเราพามาชมกันต่อ รอบที่2ปักเสา12 เมตร 20กับแมคโคร น้ำหนักเสาอยู่ที่2 ตัน 160เอาเดี๋ยวพามาชมกัน
เลยอยากเลยอยากเลย
ซันนี่ SY
อยากเลยอยากเลย
204 เขาเรียกว่า Super ACE เหรอ
โอเคเดินเลยมา
ไม่ใช่คันนี้
เดินได้เลยครับ เดินตาหน้านี่ไหนวะ เดินตาหน้าเลยไหนวะเดินตาหน้าเลย
อยู่ทางไหนอยู่ทางไหนอยู่ทางไหน
เดินไปเดินไปมึนรอไปเลย
ลอกไปเลยลอกตายไปเลย
ไปได้เลยเดินได้เลยตอนนี้ไม่ต้อง
เอาก้มเลย
กล้าจ้างไม่ลอยแน่ตอนนี้ กล้าจ้างไม่ลอยยังไม่ยุ่งกันนี้
โอ้ไม่ต้องมีกระชากแล้ว
ไม่ต้อง
เอาแต่ตีนเอาแต่ตีนพอแล้ว
เลื่อนกาจ้างอยู่ จะวิ่งไปด้านขวานิดนึงโอเคป่ะ ได้ครับ เราเกี่ยวได้ต้องกลับนะครับคนเดินมาได้นี่
ชูแวบดูการเข้า มันจะเข้ามาปันเราปะให้ได้ก่อน ปั๊บปึ๊บ โอ้ยไม่ธรรมดาเว้ย ดูดิว่ามันจะลอกยังไง อ๋ออยู่หน้าซ้ายเบียดซ้ายได้เลยตัวนี้สบาย ปั๊บเดินไปเดินไปเรื่อยๆเดินไปเรื่อยๆเลย Sunny SY 204น้ำหนักปฏิบัติการไม่แน่ใจว่าประมาณกี่ตันรู้สึกว่าประมาณ21 ตันนะ คิดไว้ละคร่าวๆ แล้วกับเสา2 ตัน2 ตัน 160แบบติดตัวเนี่ยสบายอยู่แล้ว อ๋อเดี๋ยวเรามาชมการใส่น็อตสตับต่อ อุ้ย มีผู้เฝ้า รถด้วย3 ตัว <laughs> เอาโจว่าไงโจ
เบาๆครับเบาๆพี่
เอาเบาเบาเบา
ได้
ได้ได้ได้เอาตีเลยได้ได้ตีเลย ว้า ไอ้ซ้ำโอ้ยใส่ง่ายจังวะ
เอา
ใช้เวลายังไม่ถึง2 นาทีกว่า เดี๋ยวไปเปลี่ยนตีนตะขาบเป็นตีนยางวะ อันนี้กำลังประกอบอยู่ โอ้อยู่ใต้สายพอดีเลยว้าชัดเจน ตอนนี้คนงานกำลังคันอยู่ ปั๊บ ปั๊บ ไวมากเลยโอ้ไม่น่าเชื่อไวมากเลยไวกว่า50 ตันปักอีก
ไปใส่กับ อีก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  อีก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 
วันนี้โอเคสุดยอดวันนี้จับไปพลังไป